คณะรัฐมนตรีคอร์มอคอ,อโลโดอจจเลอจิชิปอวิจิแม,มางาคือไทมีก์คอโลกังกาจาเทเวสเซมมี เล่ามีมัมมีเวียนน้ำมีเสื้อเส้มีไทยมีกอคโลกังกาจาเชวิชอมาหลอวิถปัสต์งาคือเมียวฮัโลเสื้อเส้มีถากอพอและไทยมีกอคโลเชียเลกังกาจ้ากิตุอโปุลดจอและคารมอคโลฮายูปวิเจอเราก e ็จะได้คืองาคือไทยมีกอคโลกากังกาจาป่าชอติภามาหลอวิปัสสจอเชวิโยชรปัสต์มัมมี เล่ามีเวียนน้ำมีเส้ซมมีถ้าให้มีกรโคโลเชียเล็กังกระจากไปตัวอ่อนดอจเลออะคอกอปีวีเจจากการอ่อนบุจอวิอลอร์ลพีทัปัตอตาลูปีแม่กดไลค์กดแชร์เตเลนิมาส่อหาเอไปผาปีลาเพวิโยออบูแจ้คณะรัฐมนตรีคอรมอคโลดจอจเลอจิชิปีวิจิแม่งาคือใหยมีกรโคโลกังกาะจายเชวีเซมมี เล่ามี่มั้งมี่เวียดนามหมี่เส้นม,มี่ไทยมีกอคโลกังกาจ้าเชเวิชอมาหล่อวิถาปตัตสางาคือมีอกโคลนเส้นม,มี่ถากอพ่อและไทยมีกคอคโลนเชียเล็กังกาจ้ากิตุอ,อปโปโดลดอจเละคอรมอโลฮายูปวิเจอเรโก,ก็จะด้คืองาคือไทยมีกอคโลกากังกาจ้าปัสชัชติผามาหล่อวิปะสะจัดเชเวิโย,ยชรปตัตสาวะมั้งมี่ เล่าหมีเวียนน้ำมีเชื่อเซมมีถ้าให้มีกรอคอลูเช่เล็กังกาจายกีตัวอปดอจอเลออาขอกอปีวิเจจาการเอบุจจอวิอลอร์ลแพวิทับปะสตตาลูปีแม่กดไลค์กดแชร์เตลันิมาส่อหายเตผาปีลาเพวิโยอบูจ้าคณะรัฐมนตรีคอรมอคโลดอจอเลอจิชิปุวิจิแม่งาคือให้มีกรอคอลกังกาะจายเชวิเชมมี เล่ามีมัมงมี่เวียนน้ำมีเสื่ซมมี่ไทยมิกอโคลกังกาจ่าเชววชมาหลอวิถาปัสต์งาคือมีออโคลุเสื่อมมี่ถากอพอและไทยมิกอโคลุเชียเลกังกาจ่ากิตติอโปดอจอและคอรมอโคลุฮายูปวิเจอเราก็จะได้คืองาคือไทยมิกอโคลกากังกาจ่าปัสชัติพามาหลอวิปะหะจอเชวิโยชราปัสต์มัมงมี่ เราหมีเวียน้ำมีซชเซมมีถ้าให้มีกลอโคโลเช่เลยกังกะเจเกตัวอปดอจเล่อาขอกอปีวีเจจะการีออบูจวิอลอร์เพวิทัปัต์ตาลูปีแม่กดไลค์กดแชร์เตเลนิมาส่อหาอไปผาปีลาเพวิโยออบูแจคณะรัฐมนตรีคอรมอโคโลดอจเล่จิชิปูวิจิแม่งาคือให้มีกลอโคโลกังกาเจเชวเซ่มี เล่ามีมัมมีเวียนน้ำมีเส้นม,มีไทยมีกอกโครลกั้งกาจาเชเวชิชมาหลอวิถาปัสส์งาคือมียวโครล่อ้ซมมีถากอพอและไทยมีกอกโครลเชียเลกั้งกาจากิตติอโปดอจอและคารมอโคโลฮายุปวิเจอเรากจะได้คืองาคือไทยมีกอกโครลกั้งกาจาปัชชติภามาหลอวิปห้าจอเช,เว,ชว,วิโยชดาปัสส์มัมมี เล่าหม no ีเวียน้ำหมีเซมหมีถาให้มีกลอเชียเละกังกาะจายตัวออโปโดจเละอะขอกอปีวิเจจการรีออบูจอวิออร์ลเวิทับปัตโตตาลอปีแม่กดไลค์กดแชร์เตเลนิมาสอหายเตผาปีลาเฟวิีโยออบู้า